นิยามใหม่ของความแบ๊ว อัศวินสาวแบ๊วโหด Lencea skill อันรุนแรงและดุดัน คมหอกอันศักดิ์สิทธิ์ปลิดชีวิตศัตรู อัจฉริยะแห่งการต่อสู้ผู้ทำลายความชั่วร้าย skill combo สง่างามและทรงพลัง อย่าให้ความแบ๊วบังตา เพราะเธอจะล่าอย่างไม่ปราณี มิถุนายนนี้
สวัสดีครับ วันนี้ฮะบอกเลยว่า COMPGAMER ที จี พี แอล เรารู้สึกมีความสุขและสดใสมากครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะครับ อย่างที่เห็นฮะด้านข้างนี้ครับ นอกจากทีมงาน เอ เค Soft ครับ ทีมงาน PayPark เนี่ยเขาจะมาอัปเดตเกมแล้วฮะเขายังพาสิ่งที่สวยงามและดูดีมาอีกฮะเดี๋ยวเราให้สิ่งสวยงามของเราเนี่ยแนะนำตัวเองกันหน่อยครับว่าเขาคือใครฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยงยงนะคะ หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อยงยงคุรันค่ะ
สวัสดีค่ะฟ้าบาร์บี้นะคะ
ครับ <laughs> ดูดูมันจะสั้นมากอ่ะอันว่าฮะเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าสองคนนี้เนี่ยเขามาทำอะไรฮะเพราะว่าครับบอกเลยว่าเกม Dragon Nest ฮะกำลังจะอัปเดตใหม่ ซึ่งการอัปเดตของเขาครับไม่ได้อัปเดตแค่เกมฮะอัปเดตตัวละครใหม่ขึ้นมาครับตัวละครนี้มันชื่อว่า Lencea ครับแต่ว่าตัวละครมันจะน่าเล่นขนาดไหนฮะถ้าพูดไปเนี่ยมันก็คงเท่านั้นครับเดี๋ยวมาให้น้องยงยงใช่ไหมกับ น้องฟ้าเนี่ยฮะแนะนำแล้วกันครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันดียังไงครับ
ค่ะ ก็เริ่มจากที่หยงหยงนะคะ Lencea เนี่ยจะมี สอง แบบค่ะ แบบแรกเนี่ยก็คือเป็นแนว magical นะคะ ก็คือใช้อ่าเป็นเวทมนต์เราจะรวมเวทที่ไว้ที่หอก
ครับ
แล้วก็ปล่อยออกไปกำจัดศัตรู
ฮะ ครับ
ซึ่งชื่อเรียกก็คือ Sting Breezer ค่ะ
ฟ้าครับ
ค่ะ
ฟ้าอย่าเขินต้องเข้าใจว่าแบบว่าฟ้าอาจจะแบบดูเขินมากแล้วเราหันมาให้เต็มที่หน่อยแล้วกันนะ
ค่ะอีกแบบหนึ่งนะคะก็จะเป็นของแบบ furry นะคะก็จะเป็นการที่เราใช้หอกเนี่ย ทิ่มแทงนะคะเอ่อในวงกว้างนะคะเป็นอาวุธที่รุนแรงนะคะอันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งของ Lencea ค่ะ
แล้วนอกจากอาชีพ Lencea เนี่ยเขาจะมีของทิ่มแทงแบบวงกว้างครับอยากถามมากเลยฮะว่าชอบผู้ชายแบบไหนครับ
ชอบ
นี่ in game ใช่ไหม
<laughs>
อ๋อ in game ใช่ไหมแต่ว่า
อันนี้เกมเนาะอันนี้เกมเนาะ
เกม ชอบชอบแบบไหนครับ
<laughs> ชอบผู้ชายน่ารักค่ะอบอุ่น
โอ้ยน่ารักมากเลยตอนนี้
ก็ชอบผู้ชายแบบน่ารักอะค่ะ
ครับ ผมก็ได้ใช่ไหม <laughs> เฮ้ยทำไมน้องเขาเงียบวะหยงครับ ถ้ามีเกมเมอร์สักคนเนี่ยจะมาเล่นอาชีพ Lencea เนี่ยครับ อยากได้แบบไหนฮะ
อยากได้แบบไหนเหรอ
อยากได้เอ้ยเกมเมอร์คนไหนแบบมาเล่นลักษณะยังไงฮะ
อืม
ตี๋ขาวดูดีใส่แว่นบ้างบางครั้ง
<laughs>
บ้านอยู่ลาดพร้าวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ <laughs> ก็เกมเมอร์นะคะอ่าก็ชอบแบบที่เอ่อแนวฮาๆหน่อย
ก็ช่วยบอกเขาเข้าไปครับ โอ้ยผมคนตลกครับพี่ไอ้ขำตากล้องมากเลย
เออ <laughs> อ่ะค่ะก็แนวฮาๆค่ะก็สดใส
ครับ ครับ โอ้ยยิ้มตลอดวันเลยผมคุณเลยความสุขครับอาชีพใหม่ฮะ
เออ
Lencea ครับเรากำลังจะได้เล่นครับแต่ว่าเราจะเล่นกันวันที่เท่าไหร่ฮะ
ค่ะวันที่สิบอ่ามิถุนายนนะคะ เราจะมีการ launch ตัวนี้ออกมาค่ะ
อ่าแล้วเราจะติดตามรายละเอียดได้ที่ไหนครับ
ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็น
in th ครับ
ดอท ไอ เอ็นดอทที เอช ค่ะ
เบลอฮะเล่นมุกมากน้องเขาเบลอเลย เอาเป็นว่าครับยังไม่จบแค่นี้ฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมครับกิจกรรมเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจครับว่าจะโหวตใครแต่ว่าครับถ้า น่ารักแบ๊วคนซ้ายถ้าเซ็กซี่แนวนี้ต้องคนขวาฮะ เดี๋ยวให้เขาเนี่ยมา present ตัวเองหน่อยละกันครับว่า จะเลือกใครครับ
ช่วยโหวตให้ Lencea หยงหยงด้วยนะคะ โหวตหรือยัง ถ้าไม่โหวตจะงอนแล้วนะ โหวตให้เขาด้วยนะ
อย่าลืมโหวตให้ Lencea ฟ้าบาร์บี้นะคะ แน่ ยังไม่โหวตอีกเหรอ อย่าลืมมาโหวตกันเยอะๆนะ
เป็นไงบ้างครับ บอกเลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของพวกเราครับ ถึงมันจะยากครับ แต่มันก็ต้องเลือกฮะ
ตัวเองเลือกเขานะ นะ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 
ตัวเองอย่าลืมเลือกเขานะ
ถ้าใครที่เป็นอย่างผมฮะ ตัดสินใจไม่ได้ครับ วันที่สิบนี้ครับ ไปสัมผัสกันด้วยตัวเองครับ รับรองว่า ไม่พลาดแน่นอนฮะ ไป